บ้านน่าอยู่ คู่สวนสวย กับ PBD Creation สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBD Creation วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบ้านไทยโมเดิร์นสองแบบที่กำลังได้รับความนิยมมากในตอนนี้ แบบแรกคือบ้านชั้นเดียว สไตล์ไทยโมเดิร์น และแบบที่สองคือบ้านสองชั้นยกใต้ถุนสูง สไตล์ไทยโมเดิร์น ทั้งสองแบบออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้บ้านที่อยู่สบาย รับลมธรรมชาติ ประหยัดพลังงาน และยังดูสวยทันสมัยแบบบ้านในรีสอร์ท ถ้าคุณกำลังคิดจะสร้างบ้าน หรือกำลังหาแรงบันดาลใจอยู่ คลิปนี้อาจช่วยให้คุณเห็นภาพบ้านในฝันของตัวเองชัดขึ้นครับ แรงบันดาลใจของบ้านทั้งสองแบบนี้มาจากแนวคิดเดียวกัน คือคำว่าบ้านที่อยู่กับธรรมชาติ ไม่ใช่แค่ตั้งอยู่ในธรรมชาติ เราเอาเอกลักษณ์ของบ้านไทยดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นหลังคาทรงจั่ว ระเบียงรอบบ้าน พื้นที่โล่งรับลม มาผสมกับสไตล์โมเดิร์น อย่างเช่น กระจกบานใหญ่ เส้นสายเรียบคม โทนสีขาว เทา และไม้ธรรมชาติ ผลลัพธ์ก็คือ บ้านที่ดูอบอุ่นแบบไทย แต่ทันสมัยแบบบ้านยุคใหม่ เหมาะทั้งสำหรับบ้านสวนกลางนา บ้านต่างจังหวัด หรือบ้านพักผ่อนในวันหยุด เริ่มกันที่แบบแรกครับ บ้านชั้นเดียวสไตล์ไทยโมเดิร์น แนวคิดหลัก บ้านหลังนี้ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้ บ้านอยู่สบาย เดินง่าย ไม่ต้องขึ้นบันได เหมาะกับครอบครัว ผู้สูงอายุ หรือคนที่อยากได้บ้านสวนแบบเรียบหรู ผังการใช้งานโดยทั่วไปจะประกอบด้วย สองถึงสาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่นเปิดโล่ง ครัวในและครัวไทยด้านหลัง ระเบียงหน้าบ้านสำหรับนั่งชมวิว จุดเด่นคือ ประตูกระจกบานใหญ่ ที่เปิดออกไปเห็นทุ่งนาหรือภูเขา ทำให้บ้านรู้สึกโปร่งโล่งและเชื่อมกับธรรมชาติตลอดทั้งวัน โครงสร้างหลักจะเป็น ฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็ก เสาคอนกรีต หลังคาทรงจั่วมุงด้วยเมทัลชีท พี ยู หรือกระเบื้องลอนเรียบ วัสดุตกแต่ง ผนังสีขาวหรือเทาอ่อน ไม้จริงหรือไม้เทียมที่หน้าจั่วและระเบียง กรอบอลูมิเนียมสีดำ ไฟ warm light รอบบ้าน ทั้งหมดนี้ช่วยให้บ้านดูอบอุ่นในตอนกลางคืน และสวยแบบรีสอร์ทในตอนกลางวัน งบประมาณโดยเฉลี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง สอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับวัสดุและพื้นที่ใช้สอย ข้อดี ประหยัดงบ ดูแลง่าย อยู่สบาย เหมาะกับทุกวัย ต่อมาคือแบบที่สองครับ บ้านสองชั้นยกใต้ถุนสูง สไตล์ไทยโมเดิร์น นี่คือแบบที่หลายคนเรียกว่า บ้านในฝันกลางทุ่ง แนวคิดบ้านหลังนี้ออกแบบให้ ใต้ถุนโล่ง ชั้นบนเป็นพื้นที่อยู่อาศัยหลัก ระเบียงรอบบ้าน เหมาะมากกับพื้นที่น้ำท่วมง่าย หรือคนที่อยากได้ลมเย็นตลอดทั้งวัน ชั้นล่างใช้เป็นที่จอดรถ ครัวไทย ห้องเก็บของ มุมนั่งเล่น ลานอเนกประสงค์ ชั้นบนประกอบด้วย ห้องนั่งเล่นใหญ่ ครัวและห้องกินข้าว สามถึงสี่ ห้องนอน ระเบียงชมวิวรอบบ้าน จุดเด่นที่สุดคือ มุมมองจากระเบียงชั้นบนที่มองออกไปเห็นทุ่งนา ภูเขา หรือสวนแบบพาโนรามา โครงสร้างจะเน้นความแข็งแรงเป็นพิเศษ เสาคอนกรีตขนาดใหญ่ คานรัดรอบบ้าน พื้นคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งสองชั้น วัสดุตกแต่ง ไม้ระแนงหน้าจั่ว ราวเหล็กสีดำ ไฟซ่อนใต้ชายคา หลังคาสีเทาเข้ม ทั้งหมดนี้ทำให้บ้านดูหรูแข็งแรงและมีเอกลักษณ์แบบไทยร่วมสมัย งบประมาณ โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ล้านบาท ข้อดี วิวธรรมชาติสุดสวย บ้านเย็นสบาย กันน้ำท่วม ใช้งานใต้ถุนได้หลากหลาย ดูโดดเด่นและมีมูลค่าในระยะยาว ไม่ว่าคุณจะชอบ บ้านชั้นเดียวเรียบหรู หรือบ้านสองชั้นยกใต้ถุนสุดอลังการ ทั้งสองแบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณ ได้อยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา แล้วผมจะพาไปดู แบบบ้านสวยๆ ไอเดียก่อสร้าง และเทคนิคสร้างบ้านให้งบไม่บานปลาย อีกเพียบครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ